บ่พุ่น
เฮ้ย
พุ่นสองดอก
อุ้ยสองดอกพูดดอกหนึ่ง
พี่ดอกหนึ่ง
สามดอก
มาพี่เอาท่าพี่
โอ้ยเดี๋ยวทางไหนก่อน
โอ้ย
อุ้ยผมนี่สามดอกคุณครับ นี่แต่ดอกบางงามเลย อุ้ยดอกยางงามเลยครับพี่น้อง อุ้ย สีเพิ่นเขียวเนี่ยมั้ง สวัสดีครับมันนี้กับผมพ่อกับสองเบ้าครับมันนี้สองบ่ายพาพี่น้องมาตามล่าหาเห็ดตะไคร่แล้วครับมันนี้
ครับผมจวดอีกแล้วครับมื้อนี้
แม่นครับพิกัดเก่าพิกัดเดิมของเฮาครับมันกุตกาครับอำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
ครับยังหลงยังเหลือให้เก็บอยู่เนาะ
แม่นครับผม
สวัสดีพี่น้องย่ำสาวๆด้วยครับ
<laughs> พอแล้วพี่น้องดอกแรกแห่งมาเนาะครับ
มาครับผมดอกงามเติบอยู่ครับ
แม่น แม่ อุ้ย งามเลยครับ
พอเห็นยังก็สิเอาเบิดละครับ
แม่นครับ
บอกได้เห็นตะเบียแล้วครับมื้อนี้
เห็นแต่เบื่อเปล่าเด้อ
เอาครับลุยกันต่อครับผม
จีหน่อยเพื่อน
ยังมีอยู่เนาะ
ยังมี
จังไดก็ต้องออกอีกเนาะ
แม่นออกเรื่อยๆละเนาะ
ครับ อีกดอกหนึงครับผม
แม่นครับ อุ้ยดอกยางงามเลยครับพี่น้อง
งามแห้งครับผม
งามแห้งครับ
จากดอกบ้าวนี่
สองดอกครับ
หอมๆเลยครับผม
แม่นครับ คุณดอกเป็นดอกจูมครับ
ครับ
ดอกละดอกสองดอกอยู่ครับอู้พี่อุ้ยจีเพิ่นเขาอยู่บ่นอนนะ
ยังมีจูมอยู่เนาะ ปุกไว้
ปกไว้เนาะ
พี่น้องมันโมโหเราพี่ใส่
แม่นอยู่ เดี๋ยวพี่น้องก็มา
พี่ครับดอกบางงามหนึ่ง
นี่ครับ อุ้ย
หนาวเลยเด้ครับยังมีเห็ดให้เก็บอยู่
ลมหนาวมากแล้วครับ
แม่นครับ
เป็นยังแต่เก็บเรื่อยๆอยู่
อีกจูมหนึ่งครับบางงามหนึ่ง
ดอกจุ่มก็ยังมีเด้อพี่น้อง
นี่นะ
นี่ งามๆเลยครับ
นี่กระจุ่มบางงามหนึ่งครับ
เนียนครับ อยู่ข้างทางยางเลย
ออกมาอีกแค่อีกรอบนึง
ต้องออกละ
ครับ เห็ดกอแดงหนาครับผม
เนียนครับ
มีทั้งสองชื่อ เห็ดกอแดงหนา
ว่าทางบ้านทางเพื่อนที่มีเอิญเห็ดกอครับ
ครับ
แต่ทางบ้านสว่างเอิญเห็ดแดงหนา เห็ดกอครับ นี่มีดอกนึงครับ
ดอกงามเลยเนาะ
เห็นยังดอกงามดอกแข็งดีครับ
พี่เบาดอกหนึ่งบักงามหนึ่ง
ไหน
พี่
อุ้ยกำลังงะๆเลยครับ พอเป็นเรื่องสิใจชื่นนี่มากนะพี่น้องเลย
แม่นครับ พอบ่อยเนาะ
แม่นครับ
พอดูอยู่ครับ
พอดูพอบ่อย <laughs> โอ้ยเบาเล่าตกไทยว่าไทยตกเล่าแล้วบ่
ดอกปีจะงามครับผม
สีเพิ่นเขียวแห้งเนาะ แดงหนาเด้อ ทางบ้านสมาเอิญเห็ดแดงหนาเด้อครับนี่แต่ว่าทางบ้านเพิ่นเห็ดกอครับ
ดอกมันหนาเนาะ
แม่นครับดอกเพิ่นหนา อีกจุ่มนึงครับแต่ว่าเห็นจุ่มหลายเลย นะครับ
จุ่มหลายแห้ง
แม่นครับ
ใส่หรือเปล่า
อยู่ข้างตอเลย
ฮะมีในต่อ
นี่อยู่เกิดอยู่ข้างตอเลย
โอ้ดอกงามเนาะ
แต่ดอกงามไม่ดีนี่ งามแห้งครับ
มองว่าดอกครับ
พูดอีกดอกนึง
ใส่
พูดนี่ มาต้นตาดีด้วยนี่เห็นอีกดอกนึง
มองว่าสองดอกก็สั่น <laughs> ซ้ำนี่ก็ยังมีแห้งใจอยู่ครับผม
แม่นครับ จุ่มก็มี
โอ้ยเห็ดหนาแรงครับผม
แม่นครับ หนาหนาวอีกแล้ว เนี่ยอุ้ย เมืองดอกเห็ดครับพี่น้องจะไม่งามครับ
เอาไปผัดใส่ไข่กันครับผม
แม่นครับ เอาแต่ดอกเป็นที่ใหญ่ๆเนาะ
ครับ เพิ่นตัดใหม่เด้อครับผมตัดใหม่อยู่สวนเพิ่น
แม่นครับ
ช่วงนี้ ยังก็เก็บให้เพิ่นครับผม
แม่นครับ เห็นมันปูนี่ที่หนึ่งเด้อครับนี่แซ่บแห้ง ผัดใส่เนยก็ได้เนาะ
แม่นครับ หม้อผัดเป็นบ้านเฮาน่ะผัดใส่ไข่
แม่น
เพราะว่าเฮาบ่แม่นฝรั่ง
<laughs>
<laughs> ที่ว่าผัดใส่เนย
ก็เห็นฝรั่งเพิ่นผัดนะ
ผัดใส่ปลาแดกก็ได้ตัว
โอ้ใส่กระทะซะ ใส่ได้บ่ นิดนึง
โอเคครับ ตัดคักตัดแหน่เด้ใหม่นี่ เศร้าในจักบาท
เพิ่นตัดไม้เผาถ่านเนาะ
นะ ยังพอได้เล่มอยู่ครับผม เห็ดขาวดินครับยังงามอยู่
งามอยู่ครับดอกแข็งๆ
เห็ดบ่มีก็เอาเบิดทุกอย่างแหละครับผม
แม่นกินแซ่บเหมือนกันครับนี่
แต่ท่านี่เพิ่นอยากแหน่จักหน่อยเนาะ ต้องล้างให้ดีๆเลยครับผม
มันเป็นปลาดินทรายครับ หลังหลายๆน้ำเอาครับ หอมนี่ดอกไงเด้อครับ <laughs> ด้วยสันนี่กับปนหอมอยู่เด้อบ่าวนี่
เอาไปเอามาก็ยังได้ขอนกับตาอยู่ครับผม
แม่นครับนั่น
ยามเห็ดบ่มีเนาะ
แม่นได้แกงหนึ่งอะเด้อนี่
ครับผม นี่ก็ดอกใหญ่คือกันครับ
นี่ครับ
ได้ปะ
ได้ดอกยังแข็งอยู่
ทางนี้ก็ตัดทางนี้ก็ตัดบานโอ้ย พี่บ่าวดอกบางใหญ่หนึ่ง
เห็นหยัง
เห็ดไข่โพ่นครับ
เห็ดไข่ขาวนะบ่
แม่น
โอ้ นึกออกอยู่ตอนนี้เห็ดไข่ขาวนี่ ครับ
หอมเลยครับผม
หอมครับ อุ้ย ดอกครับผมนี่
พี่ครับอีกดอกนึง
นี่แต่ดอกงามๆแข็งๆเนาะ เม็ดน้อยเพิ่น
นี่อยู่ครับผม
เห็ดไข่โพ่น
แม่นยังออกอยู่เนาะ
แม่น
เดี๋ยวรุ่นยาวอยู่ครับผม
เดี๋ยวรุ่น
มีแต่ดอกงามๆครับผม
ครับ เอาแต่ดอกใหญ่ๆเพิ่นเนาะ
เอาไปแกงใส่กันจังหน่อยเนาะ
เอาไปผัดได้จังเสียบ ซื้อไข่มา20 บาท
ยามนี้บ่มีเห็ดก็ต้องเก็บให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับผม
ครับ
บ่เอาก็เสียดายครับ ปกติบ่ไทยก็สิเก็บเอาอยู่ครับผม
นี่ครับเพราะว่าไปกินมันแสบเนาะ ปกติก็บ่ค่อยได้ถ่ายแต่คันเก็บเอาอยู่ครับ
แถวผี เห็ดบ่อลังการปานใดเนาะ
แม่น
ก็สิเห็ดบ้านๆเฮาล่ะครับเห็ดทั่วไป
ต้อง กับบ้านเฮากับซ้ำบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง
แม่นครับ <laughs> สิซ้ำบ้านใด
แม่น
บ่พุ่น
เฮ้ย
พุ่นสองดอก
อุ้ยสองดอกพุ่นดอกหนึง
พี่ดอกหนึง
สามดอก
มาพี่เอาทางพี่
ว่าใช่เดี๋ยวทางไหนก่อน
โอ้ย
อุ้ยผมมีสามดอกคุณครับ นี่แต่ดอกบางงามเลย อุ้ยดอกแข็งดีเลยนี่
แม่นครับผม
ฮะ
โอ้ย
สองดอก
ยังออกมุมละสองละสามนี่เนาะ
ได้บ่ล่ะนี่
บ่ได้ก็บ่ต้องเอาเด้อ
ตัวนี้บ่ได้ครับ นี่แต่ว่าตัวนี้ได้อยู่ แต่เพิ่นอมน้ำนิดจักหน่อยครับฝนตกเมื่อคืน
ทำดีค่อยนะครับ
นี่ครับ
เก็บเลยผสมหน่อยครับผม
นี่เดี๋ยว
เตะ
เหยียบของข่อยเจ้านี่ที่
เตะ โอ้
อุ้ยอุ้ยกำลังออก อย่าบอกพี่น้องนะอย่าปากพี่น้องสิหู
เห็นเป็นพันตาแล้ว
โอ้ย แม่น แม่นบอก
เห็น
จุ่มหนึ่งครับ
สองบ่าวออกมาจากป่าแล้วครับผม ป่านั้นบ่ค่อยมี ปานใดเนาะแต่ว่าก็ยังโอเคอยู่ครับผม
แม่ครับสิเห็น สองล็อกนี้เนาะสิมีล็อกนี้กับล็อกนี้ครับ
แม่นครับคิดว่าสิบ่ออกแล้วครับผม
สิได้หลาย
มีสองล็อก นี่ครับ
ดอกจูมเห็ดแดงหนาดอกจูมน้อยๆก็ยังเห็นอยู่เนาะหันเนาะ
แม่นครับผมกำลังสิออกใหม่ ถ้าเพิ่นแดดเนาะ
แม่นครับนี่กำลังเริ่มแดดแล้วนี่ครับหมู่ว่านนี่ฝนตกครับ
ครับผม มีแต่เห็ดไข่เห็ดกอเห็ดหรือว่าเห็ดหนาแดง
หนาแดง <laughs> เห็ด
หนาแดงครับผม เห็ดขาวดิน
แม่นครับเห็ดหนาเห็ดแดงหนาครับแต่เห็ดขาวดินเห็ดขาวไข่เห็ดขาวไข่ดอกจูมนี่ได้หลายเติบเลยครับ
ครับ ครับแล้วก็เห็ดมันปูครับผม
แม่นครับผม
สำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นสีกลับบ้านอีกเช่นเคยครับผมสิกลับคือเก่า
ครับผม
เศร้าแล้วครับผม
<laughs>
นี่ก็ฮ้อนเติบอยู่ครับบรรยากาศดีแล้ว
แม่นครับ
ก็เริ่มหนาวแล้วเนาะ
แม่นครับมื้อนี้ลมหนาวกันมากครับนี่
ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นขอขอบคุณพี่น้องเด้อครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์มาร่วมเดินทางกับสองบ่าวทุกมื้อทุกยามครับผม
เริ่มเย็น แมนครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวก็มีอย่างไรครับนอกจากเข้ามาขอบคุณครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามและทุกคอมเมนต์ด้วยครับพี่น้องขันบ่มีพี่น้องคือสิบ่มีสองบ่าวในวันนี้ครับผม
ครับผม
ในคลิปนี้งามๆนี่ครับอย่างพี่น้องครับคอย support สองบ่าวมาโดยตลอดครับผม
ครับนะ
วันนี้ก็ถือว่าหมานเติบอยู่เนาะ
เย็นสบายเลยครับ
เย็นแห้งครับพี่น้องลมมาแล้ว เอาละครับไปพอกันคลิปไหนคลิปไหมนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สองบ่าวจะขอตัวลาไปก่อนครับไปพอกันคลิปไหนคลิปใหม่มื้ออื่นมื้อหนุนว่าสองบ่าวจะพาไปใส่ครับผม
ครับ
พักหน่อยพักนั่นครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นกับบ่าวพุ่มขอตัวลาไปก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวพุ่มสวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งครับเพื่อติดตามการแจ้งเตือนใหม่ๆจากสองบ่าวครับผม
ครับผม
ฝากครับ